ผมว่าเอริกเทนฮากเนี่ยถ้าเรามองในมุมที่ว่า ผลงานถ้วยเนี่ยโอเค2 ปีมีถ้วย แต่ถ้าดูเกมในสนามเนี่ยมันไม่ผ่าน
ครับ
ใช่
ผมเชื่อว่าเขาตัดสินใจแล้ว ตอนที่อินเนออสเข้ามาเนี่ย2 เดือน 3 เดือนเนี่ย
ครับ
เขาเริ่มมองแล้ว และยิ่งพอเจสันวิลค็อกซ์มาเนี่ยมันไปดูทุกนัด
อืม อืม
แล้วมันไปคลุกอยู่กับเยาวชนด้วย มันคุยกับเทนฮากมันไปคุยกับผู้บริหารทุกครั้งเวลาอยู่บนอัฒจันทร์เนี่ยผมว่ามันคุยกันแล้วแล้วมันเห็นแล้ว ในความรู้สึกผมเนี่ยผมว่ามันเปลี่ยนเพราะว่า
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
มันเปลี่ยนแต่จังหวะถ้าแพ้แมนซิตี้เนี่ยแม่งคิดง่ายเลย
อ่
ชอบทำ
เปลี่ยนเลย
าชอบทำเลย
ชอบทำ
เปลี่ยนเลย
สบายสบาย
ชอบทำ
แต่พอชนะแมนซิตี้ปุ๊บไอ้เชี่ยทำอะไรต้องคิดแล้ว
ใช่
อ่า
หลังบ้านไม่ต้องคิดแล้วเฮ้ยถ้ามึงปลดตอนเนี้ยกระแสแม่งมาแน่เอาไงดีขอปรึกษาก่อน
อืม
อ่า
อืม
ถูกไหมผมเชื่อว่าถ้าแพ้วันเสาร์นะ
ใช่ ง่าย
ง่ายเลยไม่
เรียบร้อย
ง่าย
ว่าจะแพ้เละแพ้ยับแพ้น้อยเนี่ย
อืมเรียบร้อย
ง่าย ทีนี้พอมันชนะสวยไง
อืม
อืม
เชี่ยเอาไงดี ถ้าปลดเดี๋ยวมันโดนแน่เพราะฉะนั้นต้องประชุมจริง
อ่า
ๆ แล้วมันต้องตัดสินใจเลยเพราะว่า
ใช่ใช่
ช้าไม่ได้ เพราะเดี๋ยวมันต้องเดินหน้าต่อ
อ่าฮะ
โค้ชใหม่ต้องรีบมาวางแผน pre-season ซื้อตัวอะไรอีกเอาใครไว้ซื้อใครเข้ามา
ใช่
เพราะฉะนั้นมันช้าเพราะตรงนี้แต่ผมเชื่อว่ามันเลือกแล้ว
อืม
มันตัดสินใจแล้ว แต่มันจะเอาใครยังไม่รู้
รอทำรอ timing
มันสัมภาษณ์อยู่แต่มันไม่รู้ว่าจะเอาใครนี่มันรอจังหวะอยู่
อ่าแล้วถ้าคุณชุมพจน์เลือกได้
คือถ้าเป็นตามที่เป็นโผมาเนี่ยแมคเคนนาแฟรงค์ทูเคิลแล้ว
ครับ
พอร์ต
ก็โปเชติโน่เนี่ย แมคเคนนาเนี่ยผมตัดทิ้งเลยไม่ใช่มันไม่ดีไม่เก่งนะ
อือฮึ
ผมว่าประสบการณ์คือโปรเจกต์แมนยูมันใหญ่กว่าแมคเคนนาเยอะ
อืมอืม
อืม
ขนาดฟานกาลมูรินโญ่มันยังอยู่ไม่ได้เลย
อืมอืม
ใช่
ผมคิดไว้ติ่งหนึ่งว่าถึงแม้อินเนออสจะเข้ามาดูโครงสร้างฟุตบอลนะล้วนๆนะผมยังเชื่อว่าข้างบนแม่งยังครอบได้อยู่
อ่าฮะอ่าฮะ
ตรงเนี้ยแล้วแมคเคนนามึงเข้ามาเนี่ยโอ้โหตัวมึงเล็กนิดเดียวเองครับครับครับพี่ครับ
อืม อืม
ครับมึงความคิดดีแต่เขาเดินมาเฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่าเอ้ย
อ่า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 ไม่ได้บารมีบารมีไม่ได้
ครับมันจะไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องเสร็จแล้วแฟรงค์ผมก็ว่ามันบอลมันไม่ได้มีอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
เหนือชั้นมาก ทีเนี้ยทูเคิลกับโปเชติโน่เนี่ย โปเชติโน่เนี่ยเป็นพวกแบบว่าชอบคุยชอบเมาส์แตกคุยกับนักบอลคุยนู้นโอ้โหคุยเรื่อง
ครับ
ใช่ใช่ใช่
ฟุตบอลคุยได้ทั้งวัน แล้วมันชอบลองของเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เปลี่ยนนั่นพอดีๆอยู่เปลี่ยนอีกแล้วเดี๋ยวเอาดูเชลซีล่าสุดเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนตกลงจะเล่นแบบไหนวะเนี่ยเราดูทุกนัดเราก็โอ้โหไม่เหมือนเดิมเลย
อืม
ผมก็เลยคิดว่ามันค่อนข้างสับสนตัวมันเอง ส่วนทูเคิลเนี่ยผมมองว่าดูดีที่สุด ถึงแม้ผมจะไม่ชอบนะเพราะแต่ทูเคิลเนี่ยมันมีตัวของตัวเองแล้วก็ทุกครั้งเนี่ย
อ่า อ่า อืม
ที่มันอยู่ทีมไหนมันจะออกเร็วเพราะว่ามันชอบทะเลาะกับเขาทะเลาะกับบอร์ดทะเลาะกับนักบอลอะไรต่างเนี่ย
อืม เพราะความเป็นตัวตัวเองสูงมากไง
ตรงเนี้ยแต่เรื่องฟุตบอลเนี่ยผมว่ามันดูดีสุดเพราะว่ามันมีจุดแข็งโปเชติโน่มันจะโลไปโลมา
อ่าฮะอ่าฮะ
มันไม่ค่อยแบบเหี้ยมเกมมันไม่เหี้ยมมันไม่บีบมันไม่กระชับไงแต่ถ้าเป็นทูเคิลแม่งลงไปปุ๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอันเนี้ยถ้าในบรรดาตัวเลือกแค่เนี้ย
เออ อ่า
ผมเลือกทูเคิล